ชติมาทองแผ่ค่ะลูกเริ่มแรกเนี่ยนะคะเบาหวานเป็นมากเป็นต้องหมอบังคับให้ตรวจตาแล้วกินยาเป็นกระสอบแล้วตอนหลังมาก็ไม่มีแรงรักษามันก็แค่นั้นมันทรงทรงสุดๆถ้าใครเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากอยู่ลพกไปดีกว่านอนทำอะไรก็ไม่ได้ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นเลยท้อใจไม่กลัวตายเลยธรรมดาคนเรากลัวตายนะแต่ตอนนั้นไม่กลัวตายเลย ใครเอาแบงค์พันเนี่ยนะมาเต็มให้ที่นอนนะท่วมตัวเราอะฉันไม่เอาฉันขออยากร่างกายแข็งแรงฉันอยากเดินได้ฉันไม่เอาขอแค่พอมีพอกินลูกอะได้ลูกมาแนะนําก็ไม่เชื่อแต่ลูกนะ่ะเขาดีขึ้นแล้วก็บอกลูกพาแม่ไปบริษัทสีคับมาศึกษาอยู่เป็นเดือนน่ะแล้วก็เริ่มกินพอแน่ใจแล้วนะแล้วก็แน่ใจจากลูกสาวอะเขาว่าการดีขึ้นะ กินมาประมาณเดือนแรกนะกนะไอ้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมันมันฟื้นฟูหล,ลกมันฟื้นฟูมันดีมา,มาอะไรหลายอย่างนะลูกกินก็อร่อยแล้วก็เริ่มละเริ่มเดินเริ่มเดินได้เริ่มเดินดีจากเดินไม่ได้จากข้างล่างเนี่ยเป็นเดือนนะฮเริ่มได้แล้วเอ๊ะเราไม่เคยลองเดินนะลูกเราเคยคิดว่าเราเดินไม่ได้โอ้ค่อยเดินได้เนี่ยกระเถิบได้ ลงบันไดโอเคมานั่งสูดอากาศข้างล่างแล้วก็โอ้โหมันเป็นได้อเนี้ยก็นึกถึงอ่ะนึกถึงพอลิตินแล้วเฮ้ยมันเป็นได้หรือเนี้ยเป็นจริงหรอเนี้ยแล้วตั้งแต่นั้นนะับตั้งใจกินมาตลอดไม่เคยขาดตื่นมาต้องกินพอลิตินก่อนแต่ยาเบาหวานก็ยังกินอยู่นะลูกนะพอแม่กินไอเนี่ยมาได้ประมาณสักรุ่มๆปีอะยาเบาหวานเลิกกินเลย เพราะว่าแม่กลัวไตพราะแม่กินมานานแล้วไปหาหมอหมอบอกกับคุณป้าคุณป้าดูแลร่างดีจังเลยเราก็นึกในใจฉันไม่ได้กินยาแก่หรอกจากเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นเราที่โซมมากเลยโซมมากคอกพี่พี่ไปทำอะไรมาเนี่ยบอกไม่ได้ทําเมื่อก่อนเนี้ยพี่พูดกับหนูแล้วพี่หน้าสั่นนะใครๆคก็เห็นบอกแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วแกทําไมไม่บอกฉันนะว่าฉันหน้าสัน่นใครจะไปกล้าบอกพี่ พี่อย่าโสมแล้วลาพี่พูดพี่หน้าสันด้วยนะยังพูดกันเลยว่าพี่ต้องเป็นผักิมสันแน่ถ้าไม่ได้ตัวนี้นะแม่ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แม่ไม่ได้มาสวยอยู่ตรงนี้จริงๆลกูกแม่แม่ไหว้ทุกวันนะแล้วแม่ขอบคุณขอบคุณคนแนะนําขอบคุณเจ้าของขอบคุณผลิตภัณฑ์ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในบริษัทร่างกายเดี๋ยวนี้ถึงแข็งแรงไปเจอคนเจ็ดสิบด้วยกันนะอ,อ่ะเราแข็งแรงกว่า